ไลฟ์สดเลยเพื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาดูไม้ดอกไม้ประดับสวยๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายที่ร้านต้นไม้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถ add ไลน์เบอร์โทรนะครับ 0879921349 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ หรือจะสแกน QR code มาก็ได้นะครับ เพียงแค่แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็นำไปใส่ในไลน์นะครับ ก็จะสามารถเด้งมาที่ไลน์ผม แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ID Line นะครับ JAMES นะครับ ใส่จุดด้วยนะครับ ที่สำคัญต้องใส่จุดด้วยนะครับ 3221 นะครับ ถ้าไม่ใส่จุดจะเด้งไปหาอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับ หลายท่านก็ทักผิดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังแก้ไข ID Line ยังไม่ได้นะครับ ยังไงก็รบกวนใส่จุดมาด้วยนะครับค่าส่งนะครับ วันนี้ก็เริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับ ถ้ามีไม้ใหญ่อย่างเงี้ยก็จะเป็นใส่กล่องนะครับ วันนี้ก็จะมีไม้สูงๆด้วย ไม้กระถางใหญ่ๆนะครับ 150 บาทนะครับ ใส่กล่องก็จะใส่ได้ตามจำนวนนะครับ ผมก็ยังไม่เคยแพ็คกล่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากจะแพ็คแต่ตะกร้านะครับ แต่ว่าวันนี้ก็อาจจะมีไม้ที่แบบสูงๆหน่อยนะครับ ก็อยากลองแพ็คดูนะครับ ก็ได้สอบถามพี่ๆคนอื่นมาว่าแพ็คยังไงนะครับ ก็แต่ว่าก็รับประกันสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเสียหายนะครับ ก็สามารถถ่ายวิดีโอตอนรับของมา ตอนแกะกล่องนะครับ มาให้ผมดูก็ได้เดี๋ยวผมเคลมให้นะครับ อันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ที่ร้านอื่นนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนส่งให้เองนะครับ ขอลูกค้านะครับที่ รับได้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปต้นไม้ให้ดูทีละต้นนะครับ ไม่สามารถเลือกได้นะครับ ผมเป็นคนเลือกให้นะครับ เพราะว่าจะเลือกให้แต่สวยๆนะครับ เลือกให้ดีๆเลยครับ เพราะว่าระยะทางที่ผมขับรถมาซื้อต้นไม้นู่นนะให้แต่ละครั้งก็ไปกลับก็เกือบ 20 กิโลได้นะครับ ก็สามารถขอคนรับได้ก็แล้วกันนะครับ ที่จะซื้อต้นไม้นะครับ ที่ผม ครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนมาไลฟ์แบบนี้บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ที่ตลาดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เงียบเหงามากๆ ขายแล้วทุนหายกำไรหดนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ ผมไม่ได้ซื้อต้นไม้ไปไว้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ add ไลน์นะครับ มาสั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวผมมาซื้อที่ร้านแล้วก็ส่งไปให้นะครับแล้วก็ใช้เวลา 1-2 วันนะครับ เพราะว่าต้องมาเอาต้นไม้ก่อน ถ้าบางต้นไม่มีผมก็จะแจ้งไปนะครับ ว่าไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ดูจาก อย่างนี้ก็จะเป็นไม้แดดนะครับ บางต้นผมไม่ทราบชื่อก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่างนี้เป็นกระถางประมาณ 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว ถ้าแบบลูกค้าต้องการประหยัดนะครับ ประหยัดค่าส่งก็สามารถถอดกระถางออกแล้วก็ห่อตุ้มรากไปได้นะครับ ก็จะใส่ได้หลายต้นขึ้นนะครับแต่ว่ากรณีที่ลูกค้าซื้อเยอะๆนะครับ ต้นอย่างนี้ก็ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับ นี่ครับสนนะครับ ก็ราคาประมาณ 150 บาทนะครับผม นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นไม้แดดนะครับ ถ้าต้นไหนที่แบบน้ำหนักเยอะเกินไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะครับ เปลี่ยน 8 นิ้วอย่างนี้ครับ ตัวนี้หงฟู่นะครับ หงฟู่นะครับ ดอกสีแดงสวยๆนะครับ กระถางไซส์ประมาณ 12 นิ้วนะครับ ครั้งก่อนผมก็มาขายนะครับ แต่ว่าลูกค้ารับไปแล้ว ลูกค้าให้เปลี่ยนกระถางให้นะครับ เพราะว่าจะได้ค่าส่งจะได้ถูกลงนะครับ เปลี่ยนกระถางเป็น 8 นิ้วนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเปลี่ยนกระถางก็ห่อก็ได้ครับ ถอดออกแล้วก็ห่อถุงไปนะครับ จะได้มีค่าเท่าเดิม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับหงฟู่ ตัวนี้เป็นบานบุรีนะครับ บานบุรี หรือ อันไหนบอกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ดอกสีแบบม่วงๆนิดนึงนะครับ ราคาอยู่ที่150 บาทนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นชบานะครับ ชบามีดอกสีชมพู ตัวนี้ดอกสีอะไรเนาะสีตามภาพเลยนะครับ บางชื่อผมก็ไม่มั่นใจสีนะครับ ตัวนี้สีแดง นะครับ กระถางไซส์ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่150 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นดอกสีส้มนะครับ ส้มจี๊ดนะครับ ส้มจี๊ดนะครับ ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับผม ส้มจี๊ดด่างนะครับ ตัวนี้ เป็นไม้มงคลนะครับ บางต้นก็มีลูกแล้วนะครับ ต้นนี้ก็มีลูกแล้วนะครับ ส้มจี๊ดด่างนะครับ180 บาทนะครับ มาต่อที่พวงแสนต้นนะครับ ดอกสวยมากๆเลย พวงแสนต้นนะครับ สั่นนิดนึงนะครับ ผมกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจับกล้องคนเดียว นี่นะครับใส่กระถางแบบนี้นะครับ หนักมากๆเลยนะครับ หนักประมาณ2 กิโล ตัวนี้ก็ อยู่ที่160 บาทนะครับ อ๋อตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่160 บาทนะครับ ตัวนี้ผมลืมชื่อแต่เคยได้ยินอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแก้วนะครับ เป็นดอกแก้วนะครับ แต่ว่าดอกเขาเพิ่งโรยไปนะครับ ราคาอยู่ที่160 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นดอกปีบฮาวายนะครับ ดอกหอมมากๆนะครับ เป็นไม้สูงระดับกลางนะครับ เป็นไม้พุ่มนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่เป็นกระถางไซส์12 นิ้วนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ180 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น หมากผู้หมากเมียนะครับ ชื่อแก้วลิลลี่นะครับ สวยมากๆตัวนี้อ๋อตัวนี้นะครับ แก้วลิลลี่ <laughs> ผมคิดว่าอันนี้ต้นชื่อต้นแก้ว อันนี้ชื่อดอกแก้วลิลลี่ เป็นดอกแก้วเลื้อยหรือว่ายังไงครับ แก้วต้น ดอกหอมมากๆนะครับ มีใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้สูงมากๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ แล้วก็มาที่หมากผู้หมากเมียนะครับ ที่พูดผิดเมื่อกี้นะครับ หมากผู้หมากเมีย มีหลายสีนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ อยู่ในถุงดำนะครับ ขนาดประมาณ8 นิ้วนะครับ อันนี้ก็สวยมากนะครับ สูงประมาณเกือบเมตรได้นะครับ เดี๋ยวเอายกตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ150 บาทนะครับ150ถึง180อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ150 บาท ถ้ายังสูงๆนี้ก็180 บาทนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หมากผู้หมากเมียนะครับ นี่ครับมีใบนาคด้วยนะครับ ใบนาคแล้วก็ใบเงินนะครับ ตัวนี้เป็นใบทองนะครับ แล้วก็ขาดใบสังกษัตริย์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่กระถางละ160 บาทเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นใบเงิน มาชมที่หมากผู้หมากเมียกันต่อนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ สวยมากๆเลย ราคาอยู่ที่100ตัวนี้180 บาทนะครับผม สวยและก็แปลกมากๆเลยนะครับตัวนี้160 บาทนะครับ มาชมอโกนิมากันนะครับ เป็น ตัวนี้เป็นรวยล้นฟ้านะครับ ราคาอยู่ที่70 บาทนะครับ รวยล้นฟ้าสวยๆเลยนะครับ ขันหมากชาววังนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลัคกี้นะครับ ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ อุดมทรัพย์นะครับ แล้วก็ กำไลทองนะครับ ราคาอยู่ที่100 บาทเช่นเดียวกันนะครับ อำนาจเจริญนะครับ อำนาจเจริญนะครับ ราคาอยู่ที่120 บาทนะครับไซส์ใหญ่มากๆเลย นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรวยรายวันหรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ก็ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับผม มาต่อที่อุดมทรัพย์นะครับ ก็ราคาอยู่ที่100ถึง120นะครับ ขึ้นอยู่กับไซส์กระถางนะครับผม ถ้าแบบกระถางใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับ ถ้าทรงแบบกระถาง 12 นิ้วนะครับ ก็อยู่ที่ราคา 180 บาทนะครับผม 180 บาทเลยนะครับ เศรษฐีรวยทรัพย์สีทองนะครับ ไซส์นี้นะครับ ราคาอยู่ที่160 บาทนะครับผม160 บาท รวยโชคนะครับ รวยโชคไซส์กระถาง 12 นิ้วนะครับ อยู่ที่ราคา 180 บาทนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับซันโตโทมานะครับ 150 บาทนะครับผม ไซใบสักแคะนะครับ ราคาอยู่ที่200 บาทนะครับ เป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับสวยๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่70 บาทนะครับ70 บาททรัพย์มงคลนะครับ70 บาทนะครับ อัญมณีนะครับ อัญมณีขาว60 บาทนะครับ แล้วก็แสงจันทราก็70 บาทนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ150 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นกวักมรกตดำนะครับ กวักมรกตดำราคาอยู่ที่120 บาทนะครับผม กระถางเล็กแล้วก็มีไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับดูไกลๆนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่200 บาทนะครับ ไซส์นี้200 บาทนะครับ คุ้มมากๆนะครับ มีหัวนำไปยกโขดได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมคัดให้สวยๆนะครับ รับรองได้เลย มาต่อที่ไม้ห้อยนะครับ ก็คือหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ ใหญ่มากๆเลย กระถางไซส์6 นิ้วนะครับ เบญจมาศเงินนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระถางไซส์8 นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ180 บาท กระถางเล็กก็มีนะครับ กระถางละ40 บาทนะครับผม กระถาง3 นิ้วนะครับ40 บาทไผ่กวนอิมเงินนะครับ35 บาทนะครับ หมากผู้หมากเมียนะครับ
เฮ้ยขายของให้ก่อนนะ
หมากผู้หมากเมียก็35 บาท3กระถางร้อยนะครับ ตัวนี้รวมได้เลยนะครับ ช้อนเงินช้อนทองนะครับ35 บาทนะครับ เปปเปอร์โรเมียด่างนะครับ35 บาท3กระถางร้อย เปปเปอร์หยกด่างแล้วก็ตัวเขียวด้วยนะครับ ราคาเดียวกัน35 บาทนะครับ แล้วก็มีเปปเปอร์ด่างด้วยนะครับ
ถ้าไม่มีปุ๊บไม่ได้
ตัวนี้เป็นว่านตะขาบหรือว่าบันไดเศรษฐีนะครับ35 บาท พลู ด่างนะครับพลูสีทองนะครับ ตัวนี้40 บาทนะครับ พลูงา พลูแอปพลูงาช้างนะครับ35 บาทนะครับ3กระถางร้อยนะครับ
ไม่รู้
ตัวนี้เป็นเป๋าตุงนะครับ เป๋าตุง หรือเศรษฐีก้านป่องนะครับ ราคาอยู่ที่190 บาทนะครับ190 บาทเท่านั้นนะครับสวยๆเลย ใครยังไม่มีเก็บนะครับ ก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ ราคาดีมากๆนะครับ เศรษฐีก้านป่องหรือเศรษฐีเป๋าตุงนะครับ เป็นไม้ตระกูลฟิโลนะครับ แต่เขาไม่ค่อยเลื้อยนะครับ ตัวนี้ จะ ใบใหญ่แล้วก็ก้านป่องขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมชื่อนะครับ
ขายไปแล้วประมาณนี้มาไล่เลย
ตัวนี้ผมไม่ทราบราคานะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมถามราคาให้นะครับ มาต่อที่หัวใจเศรษฐีนะครับ หัวใจเศรษฐีราคาอยู่ที่50 บาทนะครับผม สวยๆเลยนะครับ
เอาไปหมดเนี่ย
<laughs> สาลิกานะครับ สาลิกาเรียกทรัพย์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ ตัวนี้ เป็นไม้ดอกนะครับ ตัวนี้ผมไม่ทราบชื่อนะครับ ตัวนี้ไม่ทราบชื่อ ตัวนี้อยู่ที่60 บาทนะครับผม มีหลายสีนะครับ สีชมพู สีขาว ใครอยากได้สีอะไรก็ระบุสีมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ มีเข็มด้วยนะครับ มีเข็มด้วย เข็มดอกสีแดง ดอกสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ พุ่มแบบนี้นะครับ พุ่มแบบนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีไม้ดอกนะครับ ตัวนี้ไม่ทราบชื่ออีกแล้ว แต่ว่าราคาอยู่ที่160 บาทนะครับ แล้วก็มีดอกเข็มนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ สีเหลือง สวยมากๆ ครับตัวนี้นะครับเป็นไม้ดอกสวยๆนะครับ ตัวนี้ผมลืมชื่อนะครับ ถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอ มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ ไซส์กระถางประมาณ12 นิ้วนะครับ แล้วก็มีหนวดปลาหมึกด่างนะครับสวยๆแบบนี้เลย กระถางไซส์ใหญ่นะครับ กระถางไซส์12 นิ้วเหมือนกันนะครับเอาไปถึงบ้านนะครับ ตั้งโชว์สวยๆได้เลยนะครับ180 บาท แล้วก็มีต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ แก้วเจ้าจอม ตัวนี้ราคาอยู่ที่100ขออภัยครับประมาณ200 บาทนะครับ เพราะตัวนี้ยังเป็นไม้ที่ยังแพงอยู่นะครับ200 บาทนะครับผม นี่นะครับเป็นดอกพุดซ้อนด่างนะครับ เป็นดอกพุดซ้อนใบด่างนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ บางต้น ไซส์กระถาง6 นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับผม มีดอกตูมๆนะครับ ยิ่งแดดเขายิ่งด่างสวยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพุทธสุภโชคหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ ชบานะครับสวยๆเลยนะครับ ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะครับ กระถาง12 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา160 บาทนะครับ ถ้าเป็นไม้ดอกนะครับ ขอคนรับได้นะครับ ดอกเอาไปถึงก็จะอาจจะมีเสียบ้างนะครับ ถ้าเป็นดอกบานๆอย่างนี้นะครับ อาจจะโรยนะครับ ต้องเลือกแบบดอกตูมๆไปอย่างนี้นะครับ มาที่ดอกเฟื่องฟ้านะครับ เป็นงานถุงแบบนี้นะครับเป็นงานถุงแบบนี้นะครับ ดอกสีชมพู ดอกสีออกส้มๆนะครับ แล้วก็มีดอกสีชมพูอ่อนๆนะครับ มีหลายสีมากๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ60 บาทนะครับ60 บาท สวยมากครับ60 บาททุกสีเลยนะครับผม แบบกระถางใหญ่ก็มีนะครับ ราคาอยู่ที่160 บาทนะครับ กระถางใหญ่160 บาทครับ สวยๆเลยนะครับ ดอกสีส้มนะครับ ดอกสีชมพูนะครับ ดอกสีบานเย็นนะครับ อันนี้ก็ออกส้มส้มมีเฉดหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ160 บาทเลยครับ มีดอกสีขาวด้วยนะครับ ดูแล้วสะอาดตามากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นสนไล่ยุงหรือสนหอมนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ50 บาทนะครับ ตัวนี้ผมไม่ทราบชื่อนะครับ แต่ว่าราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ คือสีผสมนะครับ50 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น พุทธอินทวาหรือพุทธสาธรนะครับ ดอกขาวนะครับ ดอกหอมมากๆนะครับ ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ นี่นะครับ ดอกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแก้วแคะนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ180 บาทนะครับ แก้วแคะนะครับ รอออกดอกนะครับ ตัวนี้ก็ใบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นโรสแมรี่นะครับโรสแมรี่
ก็บอกว่า
ตัวนี้ราคาอยู่ที่120 บาทนะครับตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ
ถ้าเราไปออก นั่นแหละ
ตัวนี้เป็นทับทิมแคะนะครับทับทิมแคะเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ไม่มี
สวยมากๆเลยนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ80 บาทเลย ไปเปลี่ยนกระถางสวยๆได้เลยนะครับตั้งประดับไว้หน้าบ้านนะครับเป็นไม้มงคลที่ดีตัวหนึ่งนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ตัวนี้เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อมหาเฮงนะครับมหาเฮงด่าง สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลย ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ180 บาท เลยนะครับ กระถางไซส์12 นิ้วนะครับ
แต่ของเสียมันเยอะกว่า
ตัวนี้เป็นพยับหมอกนะครับพยับหมอกดอกสีม่วงนะครับดอกสีม่วง สวยๆเลยนะครับราคาอยู่ที่50 บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นรักแรกพบนะครับ ดอกสีแดงแต่ว่าช่วงนี้ดอกเขาโรยนิดนึงนะครับรอดอกออกดอกใหม่นะครับ รักแรกพบ160 บาทนะครับ ตัวนี้พุทธอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ทราบชื่อ แต่สวยมากนะครับใบใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่160 บาทเช่นเดียวกันแล้วก็ต้นนี้นะครับใบด่างๆนะครับท่านใดทราบชื่อนะครับหรือท่านใดตามหาอยู่ก็สามารถ ติดต่อหาได้เลยนะครับ ผมไม่ทราบชื่อนะครับต้นนี้ ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ ครับ ต้นไม้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับไม้ประดับไม้ดอกนะครับไม้มงคลนะครับก็สามารถ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0879921349 นะครับ ID Line JUME จุดใส่จุดด้วยนะครับ3221ถ้าไม่ใส่จุดจะเด้งไปอีกที่ไลน์ท่านอีกท่านหนึ่งนะครับหลายท่านก็อาจจะทักผิดหลายท่านทักมาบอกผมอยู่นะครับว่า ID น้องเจมส์นะครับ ทำไมซ้ำกับคนอื่นนะครับที่จริงไม่ได้ซ้ำเพียงแค่ใส่จุดและไม่ใส่จุดนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันผมยังไม่แก้ไขยังไม่ได้นะครับแล้วก็ สแกน QR code มาได้เลยนะครับค่าส่งเดี๋ยวทักมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ ถ้าถูกใจนะครับก็ ค่อยซื้อก็ได้นะครับทักมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องถามต้นไม้ก่อนบางทีต้นไม้อาจจะหมดนะครับต้นไม้อาจจะ บางทีเห็นเยอะๆอย่างเงี้ย ขายแป๊บเดียวหมดนะครับที่เพราะเขาเป็นร้านใหญ่มีฐานลูกค้าเยอะนะครับ อันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมไม้สวยๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ